ขอน้อมบูชาแด่คุณพระศรีรัตนตรัย กราบน้อมลำลึกนึกถึงท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณพระวชิระวรคุณตลอดถึงพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ สวัสดีน้องเณรแล้วก็ขอความ สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความเบิกบาน ความสงบ ความสว่างไสวแห่งจิต และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่คณะศรัทธาสาธุชนโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ สำหรับวันนี้ ก็ถึงคิวของอาตมาพอดีเหมือนกัน ก็เวียนมามันจบครบพอดี ที่ได้ มีโอกาส ได้ทำหน้าที่ ปฏิสันถาร ก็คือการกล่าวธรรมะเพื่อเป็นเครื่องต้อนรับ ฉลองศรัทธา ของคณะเจ้าภาพ ซึ่งวันนี้เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้าเพลและน้ำปานะ ก็คือท่านอาจารย์ชูชาติ จานภาพรภูลเจริญ กอบด้วย สาธุชนทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ ที่ได้มาทำบุญ สำหรับธรรมะที่จะได้น้อมนำ มาฝาก ขอน้อมเอา โอวาทธรรมคำสอน หรือเรียกว่ามรดกธรรม ของหลวงปู่ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพรซึ่งถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ หลวงพ่อเราเคารพ มากอีก รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ในองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ หลวงปู่ท่านให้ข้อคิด สะกิดเตือนใจ กับผู้ฟัง ไว้ว่า สาธุชนทั้งหลาย ขณะเนี้ย ตัวเรา อยู่ที่วัด วันนี้ เราตั้งใจมาวัด วัด ที่อาตมาได้กล่าวถึงในที่นี้หมายถึงว่าอาราม หรือว่าสถานที่ทาง ศาสนา หรือพูดให้ชัดกว่านั้นก็คือที่อยู่ของพระสงฆ์เรียกว่าวัด แต่ทีนี้เมื่อเรามาถึงวัดแล้ว เราต้องวัด วัดที่แปลว่าสอบปริมาณเนี่ยฮะ หรือว่าวัดขนาด หรืออีกความหมายหนึ่งคือตรวจสอบ ตรวจสอบอะไรวัดอะไร ให้วัดจิตวัดใจท่านว่า ให้วัดจิตวัดใจของตัวเรา ว่าณห้วงเวลานี้ขณะนี้ตอนนี้ กายของเราตัวของเราตนของเราเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้ จิตใจของเราล่ะ มันอยู่ในวัดด้วยหรือไม่หรือว่ามันอยู่นอกวัด ขณะที่เราท่านทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายได้ใส่บาตรตักบาตรอยู่นั้น ขณะที่ท่านทั้งหลายได้สำรวมระวังกายสำรวมระวังวาจา แล้วใจของท่านทั้งหลายสำรวมได้หรือไม่ คำว่าสำรวมคืออะไรคือระมัดระวัง หรือว่าคลองเอาไว้รักษาเอาไว้เรียกว่าสำรวม เราสำรวมกายเราได้เราสำรวมวาจาเราได้ไม่พูดไม่คุยไม่จา แล้วใจเราล่ะ มันอยู่กับตัวเราไหม หรือว่าปล่อยมันไปไหน มันล่องลอยออกไปนอกวัดไปถึงบ้านถึงที่ทำงานแล้ว ข้อนี้สำคัญ ข้อนี้สำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่อยู่ที่วัด ที่จะต้องดูจิตดูใจวัดจิตวัดใจของเรา แม้อยู่ในที่แห่งหนตำบลใด อยู่ในที่ทุกสถาน ไม่ว่าจะเป็นการยืน เรายืนอยู่ณเวลานี้ เรายืนอยู่กับใครเรายืนทำอะไร เราเดินเรานั่งเรานอนทุกขณะจิต จิตของเรามันเป็นอย่างไรมันเป็นเช่นไร วัดเพื่ออะไร วัดเพื่อให้รู้ รู้อะไรรู้จิตของของเราเนี่ยแหละ ว่าณขณะนั้นเวลานั้น จะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนั่งอยู่ก็ดีหรือแม้แต่จะนอนก็ดี จิตของเรามันดีหรือมันไม่ดี ท่านว่าอย่างนั้น วัดดูแล้ววัดเพื่อให้รู้ รู้อะไรอ่ะรู้ว่าดีหรือไม่ดีขณะนั้นจิตของเรา มันสุขหรือว่ามันทุกข์ ขณะที่เราตักบาตรมันสุขหรือว่ามันทุกข์ ขณะที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ฟังธรรมะปฏิสันถารอยู่เนี่ยมันสุขหรือว่ามันทุกข์ นั่งตัวเก่งตัวตรงอยู่เนี่ยมันสุขหรือว่ามันทุกข์ มันพอใจหรือว่ามันไม่พอใจ ยินดีหรือไม่ยินดี มันสงบหรือว่ามันไม่สงบ เมื่อรู้แล้วทำอย่างไรเล่า รู้ว่าดีก็ปล่อยให้มันดีไป แต่ตรงกันข้ามถ้ารู้ว่าขณะนั้นห้วงเวลานั้นจิตเรามันไม่ยินดีจิตเรามันไม่สงบ เมื่อรู้ว่าจิตไม่ดีทำอย่างไรเล่า จิตไม่ดีคือยังไงจิตมัวหมองจิตขุ่นมัว จิตเศร้า จิตกระวนกระวายจิตปริวิตกอยู่ จิตร้อนรน คือกระสับกระส่ายไปมาอยู่ไม่สุข เดี๋ยวก็วิ่งไปตรงนั้นเดี๋ยวก็วิ่งไปตรงนี้เดี๋ยวก็ไปจับสิ่งนั้นมาเป็นอารมณ์เดี๋ยวไปจับสิ่งนี้มาเป็นอารมณ์ นั่นคือลักษณะของจิตที่ไม่ดี เป็นอาการของจิตที่มันป่วย เหมือนเรานี่แหละบางทีมองดูโอ้เหมือนสบายดีแต่บางทีข้างในท้องไส้มันปั่นป่วนอยู่ ถ้าท้องไส้มันปั่นป่วนสบายดีหรือว่าไม่สบาย นั่นหมายความว่าไม่สบายคือป่วย ทีนี้พอจิตที่มันอยู่ข้างในเนี่ย มันป่วยทำอย่างไรเล่า ก็ต้องแก้ไขก็ต้องรักษา แต่ก่อนแก้ไขต้องรักษาต้องรู้ที่ไปที่มารู้สาเหตุมันก่อนว่าทำไมมันถึงป่วยเล่า จิตดวงนี้มันอยู่กับเราเราก็ไม่ได้เอามันออกไปไหนนี่ ไม่ใช่ ทุกขณะจิต ทุกๆการกระทำจิตของเรามันไม่ตายนี่ มันห้ามไม่ได้นี่มันผูกไว้ได้ไหม เพราะมันผูกไม่ได้เราถึงมาฝึกมาหัด มันเป็นอย่างนั้น เมื่อมันป่วยทำไมมันถึงป่วยเพราะมันอ่อนแอ มันอ่อนกำลังเหมือนร่างกายของเราเนี่ยเรานอนน้อยเราทำงานมากเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ทีนี้ ในสภาวะ ปัจจุบัน มลพิษมลภาวะทางอากาศคือ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย เรามองไม่เห็นมันเป็นฝุ่นละออง มันสัมผัสกายของเราเราก็ไม่รู้สึก เราสูดดมเข้าไปสูดดมเข้าไปสูดดมเข้าไป มันเกิดมลภาวะทางอากาศ ที่มันเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา มันเข้าสู่ร่างกายของเรา ทีนี้มันก็ส่งผลจามบ้าง คัดจมูกบ้างเป็นหวัดบ้างเหมือนอาตมาเป็นอยู่ตอนนี้ ทีนี้ใจของเราก็เหมือนกัน มันรับอารมณ์มันไหลเข้ามามันไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจของเรา ใจที่อ่อนล้าใจที่อ่อนแอมันรับอารมณ์มันก็ป่วยทีนี้ เมื่อมันป่วยมันก็ต้องมีวิธีแก้มันหาแมสมาใส่แบบ ร่างกายได้ไหม มันไปกินยา แก้ภูมิแพ้ได้ไหม มันกินไม่ได้ มันก็ต้องมีวิธีการ ต้องมีวิธีการ วิธีการแก้แก้ยังไง เราทำอยู่ คือเพิ่ม เพิ่มความสุขภายใน ให้มันเกิดขึ้น เติมความสงบเข้าไป เสริมความตั้งมั่นภายในจิตเข้าไป ลักษณะ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าการทำให้จิตของเรามีพลัง เมื่อภูมิมันต่ำก็ทำภูมิให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เสริมใยความแกร่งกล้าของจิตให้มันเพิ่มทวีขึ้น นี่คือวิธีแก้ ที่หลวงปู่ฟั่นก็ดีหลวงปู่มั่นก็ดีหลวงพ่อเราก็ดีท่านกล่าวเอาไว้อย่างนั้น คือเสริมความแข็งแกร่งมันเข้าไป เพิ่มความสงบเข้าไปเมื่อจิตใจของเรามันก่อเกิดความสงบเกิดขึ้น หลวงปู่ฟั่นท่านกล่าวว่าอุปมาอุปไมยดังเช่นน้ำที่มันสงบท่านว่าคือน้ำที่มันนิ่ง พอน้ำมันนิ่งมันก็ใส เมื่อน้ำมันใสมันก็สามารถมองเห็นได้ มันเห็นอะไรเล่ามันเห็นเหตุเห็นผล เมื่อเหตุมันเป็นเช่นนี้ ผลมันเลยเกิดเป็นแบบนี้ พอเราทำดีเราก็เลยได้ดีพอเราทำไม่ดีเอาไว้ สิ่งที่ไม่ดีมันเลยตามเรามา นี่เห็นเหตุเห็นปัจจัยความเป็นไปเป็นมา เห็นบุญเห็นกุศล เห็นสิ่งที่ดีเห็นสิ่งที่ไม่ดี รู้ว่าทำแบบไหนมันเกิดสุขรู้ว่าทำแบบไหนมันเกิดทุกข์นี่คือเห็นคือเห็นแล้วตัว สุขตัวทุกข์เนี่ย รู้กระบวนการ นี่คือวิธีการ ดังนั้นแล้ว เมื่อรู้แล้ว เข้าใจแล้ว รู้วิธีการแก้ไขแล้ว เหลือแค่ เรา ผู้เป็นผู้รู้จะปฏิบัติตามหรือไม่ บางที เรารู้ ว่าเราจะแก้ยังไง แต่มันก็ทำไม่ได้ จึงต้องอาศัยการฝึก ฝึกแล้วฝึกอีกย้ำแล้วย้ำอีก ครั้งนี้ฝึกได้เท่านี้ครั้งต่อไปก็ฝึกอีก มันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสั่งสมเอาไว้ เมื่อสั่งสมเอาไว้มันก็มากมันมีปริมาณที่มากมันก็สู้ไหว สู้กับสภาวะอารมณ์ที่มันเข้ามากระทบที่มันไหลเข้าสู่จิตสู่ใจของเรานั้นได้ ฉะนั้นนี่คือธรรมะปฏิสันถาร ที่จะได้นำมาฝากทุกท่านว่าคือเมื่อมาวัดแล้วเนี่ย คำว่าวัดเนี่ยต้องวัดจิตวัดใจของตัวเราทุกขณะ ทุกเวลา ทุกที่สถาน เราต้อง กำหนดรู้ รู้ว่านี่คืออดีตเรากำลังนึกในส่วนของอดีตอยู่รู้ว่านี่คือปัจจุบัน รู้ว่าความคิดนี้มันคืออนาคต ให้ลำดับรู้ความสำคัญว่าเราจะอยู่กับอดีตหรือเราจะอยู่กับปัจจุบันหรือเราจะฝากอนาคต อดีต คือตัวกำหนดปัจจุบัน ส่วนปัจจุบัน คือตัวกำหนดอนาคตฉะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้มันดีทานศีลภาวนาอย่าให้ขาด เมื่อทานศีลภาวนาอย่าให้ขาด ความดีมันเกิดขึ้นภายในหัวจิตหัวใจของเรา ความสงบมันเกิดขึ้นภายในหัวจิตหัวใจของเรา เมื่อความดีความสงบมันเกิดขึ้น หัวใจของเรามันก็เป็นธรรม เมื่อหัวใจดวงนี้มันเป็นอัตเป็นธรรมแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะ เป็นอย่างไรเราจะอยู่ในที่ใดเราจะอยู่ในสภาวะการใด เราจะประสบพบเจอสิ่งที่ดีหรือไม่ดี หัวใจของเรามันก็ยังเป็นธรรมอยู่ ฉะนั้นในท้ายที่สุดแห่งการแสดงธรรมปฏิสันถารในวันนี้ ขอน้อมเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม จงดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สา
สา ธ
ธุุ
สา
สาธุ
ธุ สาธ
สา ธุ ุ
อ
อนุโมทามิ
นุโม ทา ม ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะ